สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ L4018SP มาดึง 6 ล้อ คลัตช์หมดครับ นี่ครับ มันหายไปได้ยังไง ขาดครับพี่น้อง ดึง 6 ล้อ สลิงก็ขาด นี่ครับหลุม สลิงขาดครับ รถคลัตช์หมด อยู่บนป่า คันนี้ติดโบด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ช่องรถไถซิ่งวิ่งหางาน